รถ ไม่ได้ชักกุญแจเลย ไปแล้ว ตัวนี้
ไม่ไม่ใช่นะ เพราะว่าตอนที่ตอนหกโมงอ่ะ ออกไปรับลูกสาว
ครับ
อ่า ก็ยังเห็นเขาอยู่อยู่
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็นั่งเหมือนเนี่ยก็นั่งประประกบอยู่เนี้ย
ผมว่าชั่งใจมากกว่า
แต่มันประกบอยู่สองแต่มันประสบประกบอยู่นี้แบบ เอ้ยเขาจะมาขโมยอะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเราเอะใจไปก่อนแล้วทีนี้เมื่อก่อนตอนนั้นน่ะรถแฟนเราเขาเอาหมวกกันน็อกเสียบไว้ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
เสียบไว้ตรงกระจกใช่
เอาไว้ที่รถเนาะ ครับ
ไอ้เราก็เลยเอาเอาหมวกกันน็อกไปเก็บแล้วเราก็เลยแบบนี้เลยเป๊ะเลย แต่ว่าเขาพี่เห็นพี่เขาบอกว่า
มาเอารถไปทั้งนั้น ไม่เอาของเล็กเลย เนี่ยรถจอดตรงนี้
รถจอดอย่างนี้ อ่าตรงนั้นใช่ไหม
ฮะ
เราก็ทำไงต่อ
เขามานั่งมามานั่งเล่นตามคลิปเลย
อ๋อมาฟอร์มนั่ง
มาประฟอร์มนั่งนั่งข้างๆรถคันแดง
ครับ ครับ
เขาก็เดินวนไปวนมา
อืม
มองไปมองมาแล้วก็ พอเราเผลอเข้าบ้านปุ๊บก็ ช่วงประมาณสัก สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนี่ก็
ครับ
ไปเลย
รถไปเลย แล้วอย่างนี้เราจะทำไงต่ออ่ะ
ต้อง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 ไปติดต่อทั้งนี้เนี่ยทางทางโรงพักให้เขาติดตามหน่อย ว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่รถมันไม่ได้อยู่แล้ว
แต่คุณพ่อหวัง ไม่ได้อยู่แล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่แล้วเราเราเราต้องการดูคนนะ
อืมว่าคนแถวนี้ไหม
อ่าใช่คนแถวนี้หรือเปล่า
คุณพ่อว่าคนแถวนี้ไหม
ผมว่าใช่คนแถวนี้
น่าน่าจะใช่คนแถวนี้เนาะ
ถ้าเพราะมันรู้ทางออกหลังนะวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งออกซอยกลาง เราดูในคลิปมัน ไปปุ๊บขับอย่างเร็วเลย
ใช่ค่ะ
คนร้ายที่เราเห็นคือมาประมาณกี่คนครับ
คนร้ายที่เห็นน่ะ มาสาม
ครับ
แต่ในกล้องอ่ะมันเห็นแค่สอง
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราเห็นว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่มันป้วนเปี้ยนอยู่กับรถแฟนเราเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะมันไม่น่าไว้ใจ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอเรามันไม่น่ามันรู้สึกว่ามันไม่น่าไว้ใจเราก็เลยอ่ะ เอากุญแจรถเราก็เลยตรวจดูรถแฟนเราว่าเออเอากุญแจรถออก
อืม
แล้วก็เอาหมวกกันน็อกออกเอาไปเก็บที่บ้านแล้วก็ล็อกคอรถ
ครับ อืม
อ่ะเราก็ไม่ได้มาหันมาสังเกตรถพี่ชายว่าเขาเอากุญแจออกหรือเปล่าเพราะว่าโดยปกติแล้วเขาก็ไม่ใช่เขาเขาก็ล็อกคอปกติเลยแล้วเมื่อวานอ่ะเขาคงเบลอจริงๆ
อืม
เขาถึงไม่ได้เอาออก
ครับ
เราก็เลยอ่ะพอ พอเขากลับพอเขากลับมาพอเราจะเก็บรถเราก็เลยถามถามหากุญแจกับเขาเพราะปกติเราเป็นคนเก็บรถแล้วทีนี้เราก็ถามหากุญแจกับเขาเขาก็บอกว่า
ครับ
ข้างบนไม่มีอ่าพอหาข้างล่างหาข้างล่างก็ไม่มีเอาพอเดินออกมาอ้าวรถไม่อยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยโทรหาป่าโทรหาอะไรก
ค็รับ
เลยมาดูกัน
อื
แล้วก็แจ้งความไปแจ้งความที่ป้อมหน้าหมู่บ้าน
ม ครับ
แต่ตอนนั้นเขาไม่อยู่ก็เลยเขาออกตรวจพอดีเราก็เลยโทรหาเขาโทรโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งพอโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็เลยประสานงานกันเขาก็เลยให้สายตรวจเข้ามาดู
อืม ครับ อืม
แต่สายตรวจเข้ามาดูอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากดูกล้องแต่ตอนนั้นอ่ะ อ่าที่ตลาดไม่มีคนอยู่
ครับ
พอตลาดไม่มีคนอยู่ก็เลยไม่ไม่มีใครเปิดกล้องให้เราได้
อืม
พอช่วงเวลาที่เราที่เราที่เขาสามารถเปิดกล้องให้เราได้ก็จากตรงช่วงที่เราไปแจ้งความแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เราก็เลยเอาคลิปเนี้ยให้ตำรวจดู
ครับอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
เหมือนตอนตอนที่เห็นนะเขาก็เดินวนวนวนอยู่ที่รถแล้วทีเนี้ย
ครับ
พอเราเก็บ เก็บของเก็บรถ เก็บ อ่า กุญแจรถ เก็บไอ้นี่แล้วอะ หมวกกันน็อกแล้ว เขาก็เหมือนแบบหงุดหงิด ทำหน้าแบบเหมือนหงุดหงิดอะ
อืมๆ ครับ เหมือนไม่พอใจเนาะ
อา ใช่ แล้วไอ้เราก็รีบไปรับลูก เราก็เลย อะ ขี่รถออก ออกไปรับลูกเลย
ครับ
ขี่เวฟไปออกรับ ไปรับลูก แล้วทีเนี้ยพอกลับมา
อืม
มันก็ ก็ยังเห็นเขาอยู่ แล้วทีเนี้ยมันก็ยังตึง
อืม เขาอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณนานไหมครับตรงนี้?
ก็ถือว่านานนะ เพราะว่าเราไปรับลูกก็ หกโมง กลับมาก็ประมาณ หกโมงสิบ แล้ว
อืม
แต่ช่วงเวลาที่เขาเอาไปไม่นานเลยนะ จากที่เราเข้าบ้านมา
อืม
เพราะว่าเรา
ครับ
ตอนแรกอะ ทุกที่อะจะเอารถ สาม คันจอดด้วยกัน แล้วทีเนี้ย
ครับ
เมื่อวานน่ะมันเหมือนรู้สึกว่า อยากเก็บรถอะ
อืม ๆ
ไม่อยากจอดไว้หน้าบ้าน
ครับ
อา ก็เลยเก็บคันนี้เข้ามา
ครับ
พอเก็บคันนี้เข้ามาก็เลย อ่า ไปกินข้าวอะไรกันเรียบร้อย พอจะเก็บรถจริง ๆ อ้าว รถคันนั้นหายไปแล้ว
อืมครับ
ใช่
ปกติเราจอดไว้ จอดรถไว้ตรงนี้ตลอดเลยไหมครับ?
ใช่ค่ะ จอดตรงนี้ตลอด สาม คันก็จอดเรียงกันปกติเลยใช่ไม่มีเลย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยอืม
แล้วทีเนี้ย เมื่อวานที่มันตงิดใจ คือเขาจอดรถชิด ประชิด คือมอไซค์มันประชิดกันเกินไปเพราะว่าโดยปกติแล้วคนเราก็จะจอดรถมอไซค์ที่จอดห่างแบบ
อืม ครับ
เออ ตัวเองต้องเข้าต้องออกได้ อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ต้องเผื่อคนเจ้าของรถคันอื่นด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยคือเขาจอดประกบเลย
ครับ จอดชิดเลย
ใช่
ลักษณะเหมือนเขาก็ เหมือนกับเล็งคันนี้อยู่ด้วย
ใช่ พอ
เล็งคันสีแดง
อา ใช่ พอเขาประกบ พอเขาประกบไป เราก็เลย อ้าว เราก็เลยเอะใจว่า เฮ้ย มันจอดชิดเกินไปหรือเปล่า
อืม
เก็บของของแฟนเราของที่มีค่าของแฟนเราเข้ามาก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
ครับ จากที่เห็นก็คือเหมือนคนร้ายเนี่ยเขาจะเล็งคัน ส เอ่อ พี ซี เอ็กซ์ สีแดงไว้
ใช่ คิดคิดว่าคิดว่าเขาน่าจะเล็งคันนั้น
เห็นเขาป้วนเปี้ ยน ๆอยู่เนาะ
เพราะว่าเขาอยู่ห่างจากคันนี้อยู่
อืม ครับอืม
คันที่หาย
ใกล้ที่สุด
ใช่
อืม
แล้วคือคันนั้น คือคันที่เขาอยู่ชิดเลย
ชิดเลย คือเราคิดว่าเขาเอาคันนี้แน่
ใช่
ๆ
ใช่ ก็คิดว่าเขาดูดูในกล้องก็เหมือนเขาจะเอาคันนี้แน่
อืม
ๆแต่ฐาน
อืม
หาหลักฐานให้ตำรวจ
ก็ เราก็หาหลักฐานให้ตำรวจ เราก็หากันเอง
ค อ๋อ หากันเองด้วย หาคลิปกันเอง
ใช่
อ๋อ ครับ
เราก็หาเดินตามดูบ้านไหนที่มีกล้องวงจรปิดเราก็ขอดู
ครับ
บางคนเขาก็ เออ เขาก็ส่งเข้าแค่ในบ้านเขา เขาไม่ได้ส่องออกนอกถนน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไร
กล้อง
อ๋อ <chuckles> ถ้ายังไม่เอาไปทำอะไรก็เอามาคืนนะคะ <chuckles> สงสารพี่เขาเขาต้องใช้รถอยู่ตลอดเวลาเขา
ครับ
รถก็ไปทำงาน
ใช้รถทุกวัน ใช่ เขาต้องไปทำงานทุกวัน
ครับ
แล้วเนี่ยถ้าเอาไปเขาก็ไม่รู้จะไปทำงานยังไง
ก็ต้องลำบากขึ้นรถเมล์รถ
อืม ใช
ตู้ไป
อื่ ม ครับ ตรงนี้อยาก ครับ
อ่า ถ้าเห็นแจ้งมาที่เบอร์โทรของเฟิร์นได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้างั้นก็ สกัดไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็โทรแจ้งมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบไป
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็น เป็นหูเป็นตาช่วยกันเนาะ
ใช
อื่ม
ค่ะ
โอเคครับ ส สภ.
ตอน ตอนใช่ค่ะ
บางบัวทอง โอเคครับ